คำสาปถอนได้แล้ว
เออ
ครับผมได้ได้โอ้ยข่าวดีมากเลย
แล้วตอนนี้ ลูก ปล่อยไอ้คุณนาคนนั้น
ลุงเลี้ยงผีปล่อยไอ้ผู้นำบ้าคลั่ง
ปล่อยไปแล้ว
ทำไมถึงปล่อยไปครับลุง
มันยอมยอมช่วยมันยอมช่วย
อ๋อมันยอมให้ความร่วมมือ
ยอมช่วย วิธีแก้คำสาป
อืม
เลยปล่อย
สวัสดีครับผมกราบสวัสดีนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาที่น่ารักกันทุกทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็พี่แฝด วี สอง นะพี่นะ ก็ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยนะพี่นะ มีสองช่องนะ ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะช่องหลักแล้วก็ช่องรองจะเป็นพี่แฝด วี สอง นะพี่ๆนะเรามีกันสองช่องเข้าไปกดติดตามให้เราทั้งสองช่องด้วยนะครับผมวันนี้พี่ๆผมเนี่ย อ่าฝันถึงคุณลุงเลี้ยงผีอีกแล้วอีกแล้วนะ ไม่ได้เจอคุณลุงนานมากแล้วนะสำหรับตัวผมนะแฝดใหญ่ก็อาจจะเจอบ้างหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่เราไม่ค่อยเดินป่าด้วยกัน วันนี้ผมก็มาคนเดียวแฝดใหญ่พาแม่ผมไปหาหมอไป ตรวจมาเรียที่โรงพยาบาลนะครับ ซึ่ง ผมฝันถึงคุณลุงเนี่ยบอกว่า มีเรื่องจะแจ้งมีเรื่องจะบอก แต่ในฝันมัน มันเขาไม่ได้บอกอะแค่ให้มาหา จุดนี้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนะเป็นจุดของ ที่อ่าเคยมีน้องคนป่านะเจ้าใบ้นะ เคยอาศัยที่นี่แล้วก็ หลังจากนั้นผมก็ไม่เจอตัวอีกเลยน้องเหมือนกับว่าโดน อ่าไอ้ไอ้ดวงฤดีหรือเปล่าไล่ออกไปนะ ก่อนนี้ยังมีที่ผมมาเจอนะเป็นดวงฤดีลูกน้องมันเนี่ยอยู่ที่นี่กันนะพิศวาสกันอยู่นะผมมาเจอนะผมเข้าไป เขาเรียกว่าจะเข้าไปทำอะไรตีมันอะ ผมจะเข้าไปทำร้ายมันนะตีมันผมทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นผมไม่มีของดีอะไร ลูกน้องมันก็มีของมันก็มีของเล่นงานผมทยับเลยนะครับตอนนั้นผมแย่มากนะครับ วันนี้นะของติดไม้ติดมือมาเรียบร้อยแล้วของขลังวิชาอาคมต่างๆเนี่ยผมมีหมดแล้วนะ โอเคทุกคน ใครที่อ่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ support เราโดยการไม่กดข้ามโฆษณานะที่สำคัญนะทุกคน ใครอยากอุดหนุนสินค้าเรานะกล้วยม้วนอบน้ำผึ้งหรือจะเป็นนะเผือกทอดอบน้ำผึ้งนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะทาง ไอ ดี บ้านเขียวนะ แอล อี เค ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ สี่ แล้วก็ เพจนะบ้านฟ้า เดินทางสไตล์ออมแอม แล้วก็ใครที่ไม่ได้เล่นอ่าโซเชียลพวกบ้านเขียวบ้านฟ้าเนี่ยสามารถโทรเข้ามาสั่ง สั่งได้นะแจ้งที่อยู่แจ้งเบอร์โทรเรียบร้อยนะเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ห้าติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมทุกคนนะ ก็ ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี หลายท่านที่อุดหนุนแล้วก็ support เราโดยการสั่งกล้วยม้วนเรานะบางคนสั่งเนี่ย โอ้โหเป็นสิบรอบแล้วก็มีนะแล้วก็ช่วงนี้กฐินเนี่ย แต่ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยว่า โปรกฐินหมดแล้วนะพี่พี่นะ ออกพรรษานะ ลงทานเนี่ยหมดแล้วปกติอ่าราคาพันสองช่วงลงทานเราให้พันหนึ่งพันบาทส่งฟรีแต่ตอนนี้หมดแล้วนะเหลือเพียงพันสองปกตินะครับผมทุกคนนะแต่ก็ยังโทรเข้ามาสั่งจองได้นะแต่ว่าในราคาพันสองร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะพี่ๆนะโอเคตอนนี้เสียงน้ำเนี่ยค่อนข้างจะดังมากๆด้านล่างนี้พี่เดี๋ยวเราจะไปหาลุงเลี้ยงผีกันไม่รู้ว่าลุงเลี้ยงผีนั้นจะอยู่จุดนี้หรือเปล่าจะอยู่ตามความฝันหรือเปล่าจะเป็นโพรงหินนะพี่ๆนะครับพี่ๆ เอฟ ซี คงจะเห็นละหลายคนนะเคยเห็นโพรงหินนี้ละนะเป็นโพรงหินสามารถนอนได้นะนอนได้เลยนะอยู่อาศัยได้สบายๆพี่ชีปะขาวก็เคยมานั่งสมาธิที่นี่ ซึ่งจุดเนี้ยเป็นจุดที่เขาเรียกว่าอะไร ทำสมาธิของคนเดินป่าเดินเขานะพวกทำสมาธิพวกมีวิชาอาคมต่างๆเนี่ยมาที่นี่กันไปเดินทางกัน ไปทุกคน และนี่คือเส้นทาง ที่ผม จะต้องลงไปด้านล่างนะ เราก็เดินไปตามน้ำเพื่อจะไป หา โพรงหินนะหรือว่าเป็น ที่นั่งสมาธิของผู้มี อาคมวิชาอาคมนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย นะ ด้านล่างจะเป็นน้ำพี่ๆเห็นไหม ผมก็ใส่กำไลของ พระปู่นาคามาด้วยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับป้องกัน สิ่งชั่วร้าย ได้ดีมากๆพี่ๆนะ มีการมาตัดไม้ไผ่ตรงนี้นะ ไม่รู้ว่า สร้างที่พักหรือเปล่านะพี่ๆนะครับ <coughs> ผมก็เพิ่งจะหายไข้ใหม่ๆนะ เมื่อคืนฝันถึงท่านนะ ลุงเลี้ยงผีนะ ก็รีบมาเลยวันนี้นะครับ อากาศด้านในคือดีมากทุกคนจริงๆ ดีมากเลยนะครับ น้ำใสมากพี่ๆ โอ้ ตอนนี้ขาผมว่า สั่นๆนะเพราะว่า ผมแบบไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะเพิ่งจะหายไข้นะ กินอะไรไม่ลงนะหมดเรี่ยวหมดแรงมากนะครับ ว้าว น้ำใสมากพี่ๆ หน้านู้นจะเป็น โพรงหินนะ โพรงหินที่ผมฝันถึง คุณลุงเลี้ยงผีนะไม่รู้ว่าท่านเนี่ย จะออกมาเราเห็นหรือเปล่าพี่ๆ ครั้งที่แล้วผมมานะผมเจอ นางดวงฤดีกับลูกน้องมันนะกำลังพิศวาสกันที่นี่นะ ทุกคน อันนี้รอยอะไรอ่ะ มันมีการขุดมีการคุ้ยนะ ที่มือของมนุษย์หรือว่าสัตว์ป่าหรือเปล่านะ อืม นี่อีกรอยหนึ่ง นะไม่รู้ว่า ใครมาทำไว้นะ คุณลุงเลี้ยงผีครับ ลุง ลุงอยู่ไหมลุง ไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะ แต่ผมฝันถึงลุงนะที่นี่จริงๆพี่ เนาะ ผมฝันถึงลุงที่นี่จริงๆนะพี่ๆนะ อ่ะ ไม่เป็นไร ผมมาแล้วผมก็ต้องรอให้จนกว่าลุงจะออกมานะ มาแล้วไม่กลับง่ายๆแน่ทุกคน นะครับ ลุงอาจจะทำสมาธิอยู่ก็ได้นะ ใครจะไปรู้พี่นะครับ เถาวัลย์อันนี้คือใหญ่มากๆครับ ใหญ่จริงๆนะ โอเคทุกคน รอลุงและผีไปพร้อมๆกันนะ เราจะไม่หยุดความตั้งใจ ตั้งใจมาหาลุงมากๆ แล้วก็ต้องเจอลุงให้ได้นะ ผมเชื่อว่าลุงรับรู้แล้วก็ลุงก็อยู่แถวนี้แหละ อาจจะนั่งสมาธิด้านในพรางตัวอยู่ก็ได้นะ คุณลุงก็มีวิชาอาคมเหมือนกันนะพี่ๆนะครับ มารอกัน ผมจะไม่เข้าไปนะ รบกวนสมาธิลุงผีนะ เมื่อกี้ก็เรียกไปแล้วขออภัยด้วยพี่ก็ คุณลุงอาจจะอยู่ในสมาธิอยู่ก็ได้นะ จะรอจนกว่าลุงจะออกมานะครับพี่ เออทุกคน จะบอกว่าตอนนี้ เจ้าใบ้นะ หนูน้อยคนป่าเนี่ย น้องอยู่ด้านบน น้องอยู่ด้านบนแล้วพี่ๆนะ ตรงนี้อันตรายเกินไปนะ น้องไปอยู่ด้านบนแล้วปลอดภัยกว่านะเป็นอาณาจักรอาณาจักรของน้องพี่ๆนะน้องย้ายออกไปแล้วนะพี่ ก็คือไม่อยู่ที่นี่แล้วนะพี่ๆนะ ผมเชื่อว่านะเดี๋ยวคุณลุงก็ออกมาละนะครับ นะอยู่ๆพระอาทิตย์อ่ะมันก็ส่องมาที่หัวผมเต็มๆเลย อาจจะเป็นเวลาที่ลุงออกจากสมาธิแล้วก็ได้นะ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆพี่นะยังไง ยังไงต้องได้เจอคุณลุงแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะผมมั่นใจนะ เออมั่นใจแน่นอนว่าลุงลุงต้องออกมาพี่นะครับ ที่เนี่ยชีปะขาวก็เคยมานั่งสมาธิ มิสเตอร์แฟรงค์เคยมากราบไหว้พี่ นะ พาผมมาด้วยนะ เรามากราบไหว้ชีปะขาวที่นี่กันพี่นะท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ พี่พี่ครับ แสงที่ส่องลงมาเนี่ยสว่างสวยงามมาก
เออมาเลยเหรอ
เฮ้ย พี่พี่
เออ
เชื่อผมยัง
มันนานละเอ็นเอ็นนานละเนาะ
ผมบอกแล้ว
แพ้แพ้
คุณเลี้ยงผีเขา ต้องมาที่ผมฝันไว้คุณลุงสวัสดีครับ
เออ เออเออโอตมาชาโอตมาชา
อโย มนโจอโยมนโจลี ไปเข้าฝันผมนะมนโจมีเรื่องจะอะไรบอกจะบอกผมหรือเปล่า
เออเออโอ้โหโอ้มา
อืมมนโจพูดไทยก็ได้จะได้ เอฟ ซี ได้ฟังออกด้วย
เออพูด
ได้คุณลุงพูดไทยนะ
มันมีอะไรบอกเรื่องน้องจับมา
ได้ได้
จับมา
ทำไมคุณลุงเรื่องน้องจำปาไปได้ครับ
จับมาพูดใกล้ ใกล้นี่เสียดายเสียดาย มาคุยใกล้นี่เสียดาย
ได้ได้ ได้ครับคุณลุง เดี๋ยวผมเข้าไปใกล้ๆคุณลุงก่อนนะพี่นะเสียงน้ำค่อนข้างจะดังมาก
นี่มานี่มานี่นี่
ได้ได้
เออ มีข่าวดีข่าวดี
ครับคุณลุง
ตอนนี้
ครับ
เออ ได้ ขอคาตาได้แล้ว
คำสาปถอนได้แล้ว
เออ
ครับผมได้ได้โอ้ยข่าวดีมากเลย
แล้วตอนนี้ ดู ปล่อยไอ้คุณนาคนนั้น
ลุงเลี้ยงผีปล่อยไอ้ผู้นำบ้าคลั่ง
พอไปแล้ว
ทำไมถึงปล่อยไปครับลุง
มันยอมยอมช่วยมันยอมช่วย
อ๋อมันยอมให้ความร่วมมือ
ยอมช่วยบอก วิธีแก้คาถา
อืม
ไปปล่อยไปสงสารมา
แล้วมันจะเป็นภัยต่อคนอื่นไหมเวลาเดินป่าครับลุง
มีสาแช่ไว้แล้ว สาแช่มา ทำไมทำชั่วอะไรอีก มันจะมีอาเบปา
อ๋อถ้ามันทำชั่วลุงใส่คำสาปไว้ที่มันใช่ไหม
เออ
ทำชั่วคือเมียเป็นไปใช่ไหมลุง
มันจะเป็นแบบ ตาวาตาคือเลย
อ๋อคือถ้ามันทำผิดคือมันมันไม่รอดแน่ใช่ไหม
เออ
ลุงครับชัวร์ใช่ไหมครับลุงผมก็แอบเป็นห่วงคนเดินป่า
ไม่ต้องกลัว มันไม่กล้านะ มันโดนตะเข้อีนะ
อืม
ดูให้พวก
ครับลุง
ตกขาแม่โป กะมา
อืม
แล้วก็ถอผีให้มา
ครับลุง
มันกลัวมาก มันกลัวมันไม่กล้าแล้วแหละ
ครับลุง
บอกจะปาจะ ขอคาถาจะมาหาลูก
ครับลุง
เดี๋ยวรู้จะทำพิธีถอนคาถา
ได้ครับ
เฮีย เฮีย สาเล่ เฮียสาอาเฮีย
ให้จำปามาหาลุงใช่ไหม
เฮียสาอาเฮีย
แล้วก็เทียนสามอัน
ผู้ ผู้ออกมาดอดเดียวพอ
ครับลุง
ผู้ดอดเดียว
ทุบดอกเดียวคนคนตายไหมฮะลุง
พวกผีอะผี
อ๋อ
ที่แก้กันอยู่อะ
อืม
เลยขอใส่พวกผีอะ
อืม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 
เอามาแล้วก็เอามากับครูมา มากับครู
ครับลุง
นะ เอามาให้ครู
มากพลูเทียนสามเล่ม
อีสาวางเอามาอีสาวาง
ครับลุง
รู้จะแก้คาถาช่วยจะปะ
ครับลุง
เลยหาย
หมากพลูเทียนสามเล่มธูปหนึ่งดอก
เออ เออ
แล้วก็ให้ผมอาจารย์ปามาที่นี่ใช่ไหมครับลุงมาที่นี่แหละมาที่นี่แหละมาที่นี่ใช่ไหมลุง
สาม สาม ที่นี่ก็ได้
อืม
ทำพิธี แก้คาสะ
โอ้ดีใจมากพี่ๆ
จะทำ
ตอนนี้คำสาปโดนล้างแล้วเรียบร้อยนะ งั้นเรื่องนี้ชายกิจก็ยังมีโอกาสกลับมารักจำปาได้อีก
อันนี้รู้ไม่รู้ รู้ไม่รู้จะมีราคาราคาไม่รู้รู้ก็รู้จะช่วย
ครับลุง
เราจะรู้ก็จะพับพอ
ครับ ขอบคุณมากครับลุงลุงผี
เออ
เอ่อคุณลุงอยู่นี่นานไหมครับ
รู้ก็อยู่เรื่อยๆเพราะว่าทีนี้มี
ครับลุง
งูโจอางูเห่าอยู่แล้ว
ตรงไหนลุง
ตอนนี้
เฮ้ย
มีตัวนึงตัวใหญ่มาก
ตกใจหมดเลย มันมาวางไข่อะลุง
มาหากินนะนั่นแหละ
อืมมีงูจงอางนะมาที่นี่นะมาหาน้ำกินแล้วก็มา
เออ
หลบซ่อนที่นี่นะ ลุงไม่กลัวเหรอครับลุง
แต่รู้ไม่กลัว มันก็ไม่กล้าทำอะไรลูกมันกัน
อ๋อ
ถ้ามันเข้ามาใกล้ลูกมันก็ตายแล้ว
อ๋อครับลุง โอ้
เออ
คุณลุงนั่งสมาธิข้างในนี้เหรอ
น่ามานาด้วยขโมยขโมยก็น่าเหมือ้นกัน
โอ
ขโมยนี่ลุงก็น่าสมาธิ
เอา เดี๋ยวผมเอาเทียนมาให้นะเดี๋ยวสว่างสว่าง
เออได้ได้
เดี๋ยวของกินมาให้ลุงเลี้ยงผีด้วย
เออ
ข้างบนลุงก็นั่งใช่ไหมข้างบนน่ะ
ได้ได้
นี่ก็นั่งได้นะที่นั่งเยอะมาก
ผมไม่โตนะโบผมตรงนาละ
อืม โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้ไปแจ้งกับชัยกิจแล้วก็น้องจำปา
เออ
ให้จำปามาหาลุงเลี้ยงผีให้ไวที่สุดทุกคนนะครับนะขอบคุณมากครับคุณลุงผีขอบคุณมากครับ
นี่นี่ เออสวัสดีสวัสดี
เดี๋ยวผมจะนำของ พวก อ่าพวกไฟต่างๆนะ พวกพวกเทียนนะเอามาที่นี่เพื่อมาให้ลุงมีความสว่างนะ
เออ
ในการทำสมาธิ
ได้ได้ดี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 
นะขอบคุณมากครับลุงผี
เออสวัสดี
ครับงั้นแล้วผมไปก่อนครับลุง
เออ
ครับลุงสวัสดีครับ ทุกคนครับ ข่าวดีมากเลยนะ ข่าวดีมากๆเลย เรื่องของจำปาชายกิจเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ดีใจมากพี่ๆเดี๋ยวรีบเอาเรื่องนี้ไปแจ้งชายกิจก่อนนะครับแล้วก็จำปาด้วยให้จำปามาหาลุงผีนะเพื่อทำพิธีอีกครั้งหนึ่งกับจำปาส่วนตัวคนเดียวนะ ไอ้ผู้นำบ้าคลั่งก็หลุดพ้นจากเวรกรรมไปแล้วลุงผีปล่อยไปนะให้มัน อยู่แบบอัธยาศัยอิสระของมันนะแต่มันไม่มีพิษภัยแล้วลุงผีสาปแช่งแล้วถ้ามันทำไม่ดีมันก็โดนพี่ๆนะไปทุกคนเดินทางกลับกันทุกคนสวัสดีครับ